ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวโนนสุวรรณที่รักทุกท่าน ผมนายชาตรี ฉิมพรัตน์นายอำเภอโนนสุวรรณ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา 19 ของประเทศไทย จังหวัดบุรีรัมย์เตรียมการรับคนบุรีรัมย์กลับบ้าน ข้าวมีกินหมอมีให้กักตัวครบจบด้วยวัคซีน กลับมาไม่แจ้งดำเนินคดีมีโทษสูงสุด โดยพี่น้องประชาชนที่มาจากพื้นที่สีแดงเข้มได้แก่กรุงเทพมหานคร นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร นนทบุรี ปทุมธานี สงขลา นราธิวาส ยะลา และปัตตานี พื้นที่สีแดงได้แก่ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ตรัง เพชรบุรี สระบุรี 15 จังหวัดนี้ท่านต้องไปรายงานตัวและกักตัว 14 วันที่ Local Quarantine เท่านั้น ห้ามกลับบ้านโดยเด็ดขาด พื้นที่สีส้มและสีเหลือง ท่านต้องไปรายงานตัวที่ Local Quarantine เพื่อประเมินความเสี่ยง หากท่านมีความเสี่ยงสูง จะส่งตัวไปตรวจที่โรงพยาบาล หากท่านไม่มีความเสี่ยง ท่านที่มาจากพื้นที่สีส้ม อนุญาตให้ท่านกลับไปกักตัวที่บ้าน 14 วัน ท่านที่มาจากพื้นที่สีเหลือง ให้ท่านสังเกตอาการ 14 วัน การกักตัวที่บ้านอย่างถูกวิธี ท่านต้องแยกห้องนอน ห้องน้ำ แยกของกินของใช้ ไม่คลุกคลีกับบุคคลในบ้าน เพื่อจะได้ไม่แพร่เชื้อให้คนในครอบครัว ท่านที่จะกลับมาสามารถแจ้งก่อนกลับ ได้ที่ 1. ที่ว่าการอำเภอโนนสุวรรณ 2. โรงพยาบาลโนนสุวรรณ 3. กำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.ในพื้นที่ หากท่านไม่แจ้ง ไม่เข้ารักษา ไม่กักตัว หรือไม่สวมหน้ากากอนามัย มีโทษจำคุกและโทษปรับตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อให้อำเภอโนนสุวรรณปลอดภัย ผมขอความร่วมมือทุกท่าน สวมหน้ากากอนามัย รักษาระยะห่าง หมั่นล้างมือ ตรวจวัดอุณหภูมิ ไม่เข้าไปในสถานที่แออัด และขอให้พี่น้องประชาชน อย่าได้ตื่นตระหนกหรืออย่าเชื่อข่าวลือต่างๆ ทางราชการไม่ได้นิ่งนอนใจ และมีมาตรการในการเฝ้าระวัง ป้องกันการแพร่ระบาดของโรค covid 19 อย่างเข้มข้นรัดกุม ขอให้พี่น้องประชาชนไว้วางใจในการปฏิบัติงานของคณะกรรมการควบคุมโรคอำเภอโนนสุวรรณ โดยท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ Facebook ที่ว่าการอำเภอโนนสุวรรณ โนนสุวรรณจะปลอดภัยด้วยพี่น้องประชาชนร่วมมือร่วมใจกัน ด้วยความห่วงใยขอบคุณครับ
บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก